สวัสดีครับ ข้าพเจ้า นายอนิรุทธ์ เอี่ยมชัย ครูโรงเรียนบ้านเข็กน้อย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต 2 ข้าพเจ้าได้รับมอบหมายให้สอนในรายวิชาคอมพิวเตอร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4-6 ซึ่งในยุคปัจจุบันเป็นยุคของดิจิตอล 4.0 เทคโนโลยีที่ชาญฉลาด ยุคที่มีความฉลาดของเทคโนโลยีทำให้อุปกรณ์ต่างๆ สื่อต่างๆ และทำงานร่วมกันได้อย่างอัตโนมัติ ยุคที่ผ่านมาเป็นยุคเหมือนแขน ขา เป็นเทคโนโลยีที่ช่วยอำนวยความสะดวก หยิบจับคำนวณให้แก่มนุษย์ แต่เทคโนโลยีเหล่านั้นไม่มีสมองของตนเอง ในยุคที่ 4 นี้ เทคโนโลยีถูกนำมาพัฒนาต่อยอด เพื่อลดภาระของมนุษย์ และเพิ่มศักยภาพของมนุษย์ ในการใช้ความคิดสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ นักเรียนที่นี่เป็นนักเรียนชาวไทยภูเขาเผ่าม้ง นักเรียนสามารถเข้าถึงอุปกรณ์ เครื่องมือและเทคโนโลยีดิจิทัลที่มีอยู่ในปัจจุบัน เช่น คอมพิวเตอร์ โทรศัพท์ แท็บเล็ต โปรแกรมคอมพิวเตอร์ และสื่อออนไลน์ต่างๆ ได้ จึงทำให้ข้าพเจ้าได้สร้างห้องเรียนออนไลน์ขึ้นมา ชื่อว่าห้องเรียน by ครูก๊อฟสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ในห้องเรียนจะแยกออกเป็นแต่ละห้องเรียน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 เมื่อเข้าไปในห้องเรียน นักเรียนสามารถเข้าไปดูบทเรียน แหล่งเรียนรู้ ใบงานและเกม ข้าพเจ้ามีการเรียนการสอนในชั้นเรียน เมื่อทำการสอนเสร็จ ข้าพเจ้าได้ทำการอัปโหลดเนื้อหาและคลิปที่ข้าพเจ้าได้สร้างขึ้นเองผ่าน YouTube ถ้านักเรียนไม่เข้าใจตรงไหน นักเรียนสามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ที่ห้องเรียนได้เลย และในห้องเรียนนักเรียนสามารถส่งผลงาน สามารถดูคะแนนของตนเอง คะแนนเก็บที่นักเรียนมี ดูการเข้าเรียนของนักเรียนได้เอง และสามารถดูผลงานต่างๆของเพื่อนของครู มีข่าวประชาสัมพันธ์ต่างๆ
เริ่มที่ตัวละครที่เราสร้างค่ะแล้วให้มันเมื่อมันกินเมื่อมันเห็นแอปเปิลให้มันกินนะคะ ถ้ามันกินแล้วค่ะมันก็จะขึ้นสกอร์ให้ขึ้น
ขึ้นครั้งละเท่าไหร่สกอร์
ครั้งละ10ค่ะ
แล้วสกอร์อยู่ตรงไหนอยู่นี่ตรงกรอบนะสกอร์อยู่ตรงนี้อ๋อขึ้นครั้งละ10แล้วในนี้ได้กี่ได้เท่าไหร่
110ค่ะ
อ่ะแล้วยังไงต่อ
แล้วก็ตัวนี้นะคะจะเป็นตัว
ปลาดาว
ปลาดาวค่ะ ให้มันบินถ้าเมื่อไหร่มันชนกับตัวละครที่เราสร้างนะคะ ให้ตัวละครที่เราสร้างค่ะมันตายแล้วก็จบเกมค่ะเกมนะคะ
แล้วเราจะชนะยังไง
เราจะชนะได้ก็ต่อเมื่อเรากินแอปเปิลหมดแล้วก็ไปชนกับเสาอันนี้ค่ะเราก็จะชนะค่ะ
โอเค
ผลที่นักเรียนจะได้รับจากการใช้ห้องเรียน by ครูก๊อฟ จะส่งเสริมผลการเรียนรู้คุณลักษณะที่พึงประสงค์ มีส่วนช่วยพัฒนาให้นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ในการเรียนรู้ที่สูงขึ้น นักเรียนสามารถทบทวนบทเรียนย้อนหลังได้ทุกที่ทุกเวลา ทำให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้พร้อมกับความสนุกสนาน และไม่น่าเบื่ออีกด้วย ข้าพเจ้าฝากห้องเรียนบายครูก๊อฟ ไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ